กระบะทำเงินกระบะทำมาหากินต้องนิสสันนาวาร่าคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะมาในปี 2018 กับราคาเพียงแค่ 429,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถือว่าเป็นรถรุ่นยอดฮิตมากี่รอบก็หมดทุกรอบ เป็นรถรุ่นขายดีของเต็นท์เราเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ค่ะเต็นท์รถของเรานะคะมีโปรโมชั่นฟรีดาวน์0%นาน 18 เดือนนะคะ ขับรถฟรี 120 วัน ถ้าออกรถใหม่กับเราวันนี้นะคะ รับเงินสดฟรีไปเลย 10,000 บาทนะคะ พร้อมของแถมจะเต็นท์มากกว่า 25,000 บาทค่ะอ่ะ มาดูตัวรถกันเลยดีกว่านะคะ ตัวสีสีส้มโดดเด่นไม่ซ้ำใครนะคะ ล้อแม็กใหม่แท้เดิมจากโรงงาน แม็กไลเนอร์นะคะ ถือว่าสภาพสวยมากเดินบรรทุกหนักได้สบายๆเลยค่ะ รถนี้นะคะถือว่าเป็นรถกระบะที่ฮิตมากในหมู่พ่อค้าแม่ค้านะคะ คนทำงานเชิงบรรทุกเชิงพาณิชย์นะคะ อาชีพไหนก็ออกได้ค่ะ ข้างหลังนะคะ มาพร้อมกับกล้องหลัง เวลาถอยรถก็คือสบายมากๆเลยค่ะ ภายในนะคะ สภาพใหม่แล้วก็สวยมากนะคะ ใหม่แค่ไหนดูก่อนพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ เบาะนะคะเป็นแบบเบาะผ้าไม่ร้อนนั่งสบายภายในกว้างมากๆเลยค่ะจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งค่ะคันนี้นะคะ เลขไมล์น้อยมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไมล์แค่ 30,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยค่ะคันนี้ ตอกย้ำโปรโมชั่นอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ออกรถใหม่รับเงินสดฟรีไปเลย 10,000 บาทนะคะ พร้อมของแถมจัดเต็มมากกว่า 25,000 บาทค่ะ แถมนะคะเรายังมีบริการดูแลหลังการขายโดยศูนย์บริการไทยพัฒน์ช่างดำปักธงชัยค่ะ และก็มีเพิ่มความสะดวกให้ลูกค้านะคะ โดยที่เรามีการส่งมอบรถฟรีถึงบ้านเลย มีการจัดโอนภาษีพรบให้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ใครใจร้อนอยากได้คันนี้นะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้นะคะ หรือทักเพจข้อความมาที่เพจ Facebook ทางไลน์ก็ได้นะคะ รีบมาจองกันเยอะๆนะคะ